ไปดูเรื่องของมาตรการในการซื้ออาหารโดยเฉพาะการสั่งซื้ออาหารภายในห้างสรรพสินค้าหรือว่าศูนย์การค้านะครับล่าสุดเนี่ยก็มีความชัดเจนมากขึ้นแนวทางปฏิบัติสำหรับประชาชนและก็ร้านอาหารครับในการซื้อหาอาหารในห้างสรรพสินค้าในคอมมูนิตี้มอลล์กลับบ้านเพื่อที่จะรับประทานเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีความชัดเจนมากขึ้นว่าแนวทางนั้นสามารถปฏิบัติได้ไม่ใช่เพียงแค่การสั่งผ่าน Delivery เท่านั้นครับ ล่าสุดนะครับได้มีการสรุปเรื่องของการซื้ออาหารในห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าตามประกาศพรกฉุกเฉินฉบับที่สามสิบนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่ามีประเด็นอยู่พอสมควรเรื่องนี้ ล่าสุดนะครับ แนวทางที่สามารถดำเนินการได้มีอยู่สามแนวทางด้วยกันแนวทางที่หนึ่งคือการซื้อตามระบบนำส่งปกติผ่านแอปพลิเคชันผ่าน Delivery นะครับจะไปส่งที่บ้านจะไปส่งที่ทำงานก็เป็นไปตามปกติของระบบ Delivery สอง ถ้าหากว่ามีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อโดยตรงกับร้านอาหารก็สามารถที่จะโทรศัพท์สั่งกับร้านอาหารได้โดยร้านอาหารในห้างเนี่ยนะครับจะต้องนำอาหารมาจัดส่งให้ในสถานที่ที่จัดไว้ให้ในสถานที่ที่ทางห้างหรือว่าศูนย์การค้าเตรียมเอาไว้ซึ่งอันนี้เขาก็จะมีเงื่อนไขว่าเป็นพื้นที่ตรงไหนอย่างไรของห้าง สามให้ทางร้านนั้นสามารถจัดเตรียมอาหารสำเร็จรูปมาวางจำหน่ายในพื้นที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ โดยใครที่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้างแล้วมีความต้องการที่จะรับประทานอาหารมีความต้องการที่จะซื้ออาหารเองที่ห้างก็สามารถใช้วิธีการนี้นะครับเขาจะมีการจัดพื้นที่แล้วก็ร้านแต่ละร้านในห้างเนี่ยเขาจะมาวางอาหารเพื่อจำหน่ายตรงบริเวณพื้นที่ที่จัดไว้ให้ในโซนซุปเปอร์มาร์เก็ต ทีนี้ทางผู้ขายครับไม่ว่าจะร้านอาหารห้างสรรพสินค้าหรือว่าศูนย์การค้าก็ตามเนี่ยจะต้องจัดเตรียมพื้นที่บริเวณซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับกำหนดเป็นพื้นที่รอคิวซึ่งมีบริเวณพักคอยต้องมีการเว้นระยะห่างที่เหมาะสมครับเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดจนเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด โดยร้านอาหารภายในห้างหรือว่าสถานประกอบกิจการอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายกันเนี่ยสามารถที่จะนำส่งอาหารเครื่องดื่มให้นำมาวางยังจุดจำหน่ายณจุดที่เตรียมเอาไว้ในพื้นที่ภายในหรือว่าบริเวณซุปเปอร์มาร์เก็ตได้นะครับแต่เงื่อนไขการกำหนดเวลาก็เช่นเดิมคือเปิดได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบนาฬิกา